สวัสดีครับ ผมไอจาก Ai iT คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมเอาใจสายผู้ใช้งาน Apple iPhone โดยเฉพาะครับ กับ Belkin BoostCharge Wireless Power Bank ไฟว์ เค Plus Stand ครับ นี่คือ Power Bank ขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาง่ายครับ ไปรับชมรีวิวกันครับ ในปัจจุบันนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ คนพก power bank เป็นเหมือนกับอีกหนึ่งปัจจัยหลักในการพกพาของต่างๆ แกดเจิตต่างๆ ในกระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลาใช้งานสมาร์ทโฟนก็ใช้แบบติดกันงอมแงมเลยเนาะ แบตเตอรี่ก็ไม่พอ การพก power bank พกสายไปด้วยเนี่ยมันก็ช่วยให้เราสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนของเราได้นานขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันรุงรังนะครับ เพราะว่ามันมีสายเยอะๆในการใช้งานเนอะ แต่สำหรับผู้ใช้งาน iPhone สิบสอง Series ขึ้นไปจนถึง iPhone 15 Series แบบผมอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเจ้า Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ตัวนี้ครับ ด้วยความที่ Belkin BoostCharge Magnetic ตัวนี้นะครับ สามารถนำ Power Bank ตัวนี้มาแปะใช้งานร่วมกับ iPhone ในการถือใช้งานได้สบายๆเลย และเขามีน้ำหนักที่ไม่ได้หนักจนเกินไปครับ กับแบตเตอรี่ที่มีมาให้มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวร์ เราสามารถใช้งานชาร์จร่วมกับ iPhone 15 Pro Max แบบผมแบบนี้ได้เต็ม หนึ่ง รอบ แล้วก็สามารถชาร์จเพิ่มไปได้อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มเวลาที่เราใช้งาน แล้วก็สะดวกต่อการพกพาของเรามากๆ มันเล็กมากๆครับในการพกพาเนาะ และนอกจากนี้นะครับ Belkin BoostCharge Magnetic Power Bank ตัวนี้เขาก็มี stand ที่ด้านหลังของตัว Power Bank มาให้ ทำให้เราสามารถใช้ stand ตัวนี้วางมือถือของเราเวลาที่เรานั่งทำงานอยู่ วางแนวตั้งเพื่อคอยเช็คดูการแจ้งเตือนต่างๆ เวลาที่ใครทักมาหรือว่ามีข้อความงานเข้ามาเราก็สามารถตรวจสอบได้อย่างง่ายดาย หรือใครจะใช้แบบเก๋ๆเลย วางแนวนอนในการใช้งานเพื่อเปิดโหมด Standby ก็สามารถทำได้ครับ เป็นอะไรที่เพิ่มความสะดวกในการใช้งานเวลาที่เราจับถือการใช้งานไปไหนมาไหนก็ไม่มีสายให้พกรุงรังแล้ว หรือว่าเวลาที่เราจะนำไปวางกับโต๊ะ หรือว่าวางในที่ทำงานวางในช่วงที่เราอยากได้อากาศชิลๆสบายๆ วางแนวนอน เพื่อเปิดรับชมซีรีส์ไปด้วยเนี่ย เจ้า Belkin ตัวนี้สามารถทำให้เราได้ครับ เปิด stand ออกมา และวางนอนเพื่อใช้ในการดู standby หรือใช้ในการรับชมซีรีส์ไปด้วยก็ได้เช่นกัน มีประโยชน์มากๆเลยครับสำหรับ Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ตัวนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ หากใครที่เป็นสาวก Apple เนี่ย หลายๆคนก็อยากใช้อุปกรณ์อะไรที่เป็นของ Apple เองเนาะ แต่ว่าผมเป็นคนที่เลือกใช้ Apple Magsafe Battery Pack มาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ iPhone สิบสอง แล้ว พอผมนำมาหยิบเทียบใช้งานร่วมกับ Belkin BoostCharge Magnetic Power Bank ตัวนี้ครับ สิ่งที่เห็นได้ก็คือน้ำหนักเขาแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ แต่ว่าเรื่องของแบตเตอรี่ด้านในต่างกันแบบมหาศาลมาก คือ Apple Magsafe Battery Pack เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่เพียงแค่ หนึ่งพัน สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์อเท่านั้นครับ ในขณะที่ Belkin มีแบตเตอรี่ด้านในอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อเนี่ย เรื่องของการพกพาการใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ย Belkin จะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า แถมสามารถเปิดขาตั้งในการใช้งานได้ด้วย อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเลือกใช้ Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสะดวกและมีน้ำหนักที่เบาใส่กระเป๋ากางเกงของเราไม่ต้องหากระเป๋าสะพาย เดินทางไปไหนต่อไหนเนี่ยมันก็ทำได้สะดวกครับ ไม่ต้องพกสายให้รุงรังอีกต่อไปแล้วอะเวลาที่เราต้องการแบบไปแบบตัวปลิวๆเลยแบบไม่อยากพกกระเป๋าสะพายอะไรอย่างเงี้ย การเลือกใช้ Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันมากๆครับ ส่วนเรื่องของการจ่ายไฟของตัว Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ตัวนี้ครับ เวลาที่เราชาร์จผ่านการแปะที่ด้านหลังตัวเครื่องแบบ Magnetic อย่างเงี้ย เขาจะจ่ายกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วัตต์ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรานำเจ้า Belkin BoostCharge Magnetic ตัวนี้นำสาย Type C มาเสียบเข้ากับตัว Power Bank และไปชาร์จที่สมาร์ทโฟนของเราเนี่ย เขาจะจ่ายกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์ครับ ก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากครับ สิบ วัตต์กับ เจ็ดจุดห้า วัตต์เนาะ และสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้ Belkin BoostCharge Magnetic ตัวนี้นะครับ รองรับการชาร์จที่กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับ กับแบตเตอรี่ภายใน ห้าพัน มิลลิแอมป์อนะ จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่ power bank เต็มก็เกือบ สอง ชั่วโมงในการใช้งาน แนะนำว่าหลังจากที่เราใช้งานเสร็จนะครับ กลับบ้านมาชาร์จตอนช่วงที่เรานอน ก็เป็นอะไรที่โอเคครับสำหรับ Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ไฟว์ เค Plus Stand ตัวนี้นะครับสำหรับคลิปแนะนำ Belkin BoostCharge Magnetic Wireless Power Bank ไฟว์ เค Plus Stand ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถาม คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ